ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะเป็นอะไรผัดกระปู
มามามา
เจ้าเคยกินอยู่บ่
อร่อย จ้ะ
ถ้วย
บ่เคย
แม่นบ่
ไม่ตะปน
โอ้
หรือบ้างหอยไม่ตะปน
เฮ็ดกินเบิงหลายๆอย่างหั่นแหละ
อืม
ที่ไรซิบเข่าออกไป
<laughs> ใครเคยได้ชิมบ้าง
อันนั้นก็แม่นอันนี้ก็แม่น
ข้าวเช้า
เดี๋ยวดูให้มั่งนะ
กำลังอนอัวกินข้าวเช้ากัน
มามามา
นั่งใส่เจ้าสินั่งใส่
อื้อหือลวกผักเป็นตาแซ่บ
กระเป๋าของใครนะไป
เอาออก
ไปไว้ที่ไอ้ชายแดน
กระเป๋าดาด้า
ปอยเปตไปเนี่ย
โอ้ยาเด้อเสือเอ้ยมีทั้งมีดมีทั้งค้อนเด้อน่ะนะ บ่ธรรมดาเด้อ
เจ้ากินแล้วบอก
ป้าไปใส่เลย
กินล่ะ กินแล้วก็มา
กินค่ะ
อ่าหนูไม่กินปลาแบบเนี้ย ตั้งเยอะ
ปลาแนวนี้แล้วมันแซ่บมันข้อยมักกิน
ตั้ง
ปลาบ้านๆเนี่ยอร่อย
แม่นอยู่
ค่อยมาก
ปลาคอข้อยบ่ได้มักเด้ข้อยมักกินปลาขาว
อืม
เห็นป้านั่งกินหูอยากกินปลาแบบนี้
เออเราหมักอ่ะปลา
ข้อยก็เอาเกล็ดออกดอก แล้วคิดพ้อว่า ปิ้งไปฝากป้าแตน
เรากันนี่เราก็จำไปเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นไข่ต้มอ่ะ
อยู่ในก้นหม้อ
อยู่ในก้นหม้อ
อยู่ในก้นหม้อค่อยเอาไปอุ่น ในก้นหม้อนึ่งนะ
ป้าดาเฮ็ดหยังกินค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่ง
หม้อซึ่ง
หม้อซึ่ง
ขอหน่อยเด้อ
กินเลย ไผสิกินเบิด
ปลาปานนั่นเนาะ
อ่ามีข้าวก้นหม้อเห็นไหม
อืมหอมนะเนี่ยข้าวแบบเนี้ย
ภาษากินมาแล้วบอก
<laughs> กินแล้ว ตอนตอนอยู่บ้านนะ ตักข้าว ต้องตักให้คนอื่นก่อน ตัวเองรอเอาก้นหม้อ
อืม
เดี๋ยวให้นั่งไกลก่อน ให้ที่มันสดแล้วนั่งตรงนี้
ไม่ไม่
เดี๋ยวคอยจะไปนั่งเอง
ไม่ปุ๊เอง
นี่นั่งกับย่าเลย
อืมอืมอืม
เสื่อมหนาวบ่
แม่ดาไง
อืม
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวคอยนั่ง
อันเนี้ย พูดน้ำเพื่อ
นั่งใส่
อืมเพื่อเดี๋ยวให้ตัวพี่พี่พี่
นี่
โอเค
ปาดห่อข้าวเกือบเบิดหม้อพุ่นเด้อค่ะ
บินโดรนก่อน
<laughs> สำรวจบ่
ข้าวมันไม่เป็น
โอ้
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
เบิ่งกับข้าวเขา
ใครเอาข้าวสวยมาจากไหน
ภาษากินได้ภาษา
เอา
ห่อข้าวมาด้วยเหรอ
กับข้าวมื้อนี้
ห่อมาตัว กูย่านเสือบ่ให้กินเนาะ
อืม อืม
โหนปิ้งปลามาพร้อมน่ะ ผัดกระปูมาพร้อมน่ะ
อืม มีของฝากมาจากบางเยี่ยม
อืม
เนี่ยผักมาจากไหนเนี่ยผักเนี่ย
ย่าน
ตาซาน
ย่านไอ้ปูนบ่ให้กินน้ำห่อมาตัว
ผักซีโก
ได้
ผักซีโก
ได้ได้กินง่ายๆแล้ว
พูดดูให้หน่อยเด้อ
ปูจากวังเยี่ยม
ก็จังว่าแล้ว
งับ
ติดคนหล่อไหม
ไง
โอ้ยติดแล้วเนาะ
บ่ติด
ป่นอะไรอ่ะ
ปุ๊ อันคลิปเมื่อวานนี้
แจ่ว
เสือบอกว่า ทั้งคลิปเลยเถียงกันกับปุ๊
เออ ป้าว่าอย่า
แต่เวลาทำกับสวไม่มีการเถียง
ป้าว่าอย่าตีกันอย่าตีกันว่าฉันว่าป้าว่า
อืม
ไผชนะ
ตอนที่พูดไปกับป้าอยู่สามคนไม่มีเถียงกันเลย
อืม
ปุ๊
ว้าวฮู้จักแล้วเนาะ
ใครชนะบัดนี้
ฮู้จักแล้วว่าจะเถียงกันตอนเห็นเธอแรกก็เถียงแล้ว เถียงเพนเลยเล่าลืมหันลืมนี่
อืม
อืม
ไปหาโทรศัพท์ไหม
อะไร
น้าบ่าวมานำเด้อว่ามาฮอดพี่จังเห็น
เอาก็ให้เราตามมาบ่ได้บ่
ทักแชตเราเจ้าสิมีโทรศัพท์ ติดต่อเราทางใดล่ะ เอิ้นใช้มหนึ่งบ่
จะรู้ไหมล่ะจะคิดว่ามีโทรศัพท์เครื่องไผเครื่องมัน
หือเราบ่มีใด
อ๋อมันจะมี
ไงคะลูก
มันจะมีอยู่ของเขาขัวนะที่ย่าเอามานะได้อยู่ได้อยู่
อหลีเนาะ งามคักว่ะ
โอ้ยอย่าขี้กัน
เอามันแห้งก่อน เอาไปเลยเอาไปแล้วก็ไปล้างที่โน่นเลยมันจะมันเป็นของที่เขาขัวนะได้อยู่ จ้าจ้า จ้าอยู่กับเสือ
มื้ออื่นภาษาก็มาเด้อ
อืม
มาคู่มื้อเลยช่วงนี้ เพราะว่า
มาอยู่ลุงเสือก็มา
น้องบุญโอมไม่มีหน้าไหล
มื้ออื่นเขาเจ้าสิมาลงเต็นท์หั้นนะ
ก็นั่นล่ะ
ไม่ได้ไหล
อืม
เราก็ว่าเบิ่งมื้อนี้คือสิบ่มีงานหนักดอกไปขุดกระปูจักมื้อก่อนเขาว่า
และเขาว่าให้เตรียมแนวกินกับ ยำบักหุ่งยำบักหยัง
นี่แหละแล้วก็ไปตลาดก็ดีนะ
อืมเตรียมหมู่เจ้าสิเฮ็ดเมนูอิหยังกันก็
อ๋อเดี๋ยวถามเสือให้
เตรียมเลย
จ้าจ้า
แล้วพี่ใหญ่มาลงไว้
จ้าจ้าจ้า
มาไว้อยู่แล้วเนี่ย
อืม คุยกันแล้วเมื่อวานบอก
จ้า
อืม
จ้าจ้า มันมืดจะไผอยู่
มืด
ไอ้นั่นน่ะไปที่บ้านถ้วยจานเราเอาถ้วยเอา
เดี๋ยวตามพี่มาก่อนเขาพี่มาก่อน แล้วเราก็ต้องไปเอา
ไม่ใช่
สุกแล้วบ่
เราไม่ต้องล้างนะ
อ้อมขี้เล็กนี่เนาะ
อืมที่เราคุยกัน
เออลงทางก็ไม่ได้
อามาเถิดมาเร็ว
คิดเห็นคุยคุยกันแล้วก็คิดเห็นว่ายังไงมันเหมาะไหม
ๆอย่าเฝ้า
ถ้วยพลาสติกอะ
แต่ถ้าเรากินตรงเนี้ยมันไม่เหมาะ แต่ถ้าเราทำลงทานมันเหมาะ
ถ้า
แล้วสุกแล้ว
มันไม่มี
อุ้ย
มันหมดแล้วเนี่ย ไม่รู้มันหายไปไหนเนี่ย
มีค่อยเก็บไว้
นัด
จานแบบไหนจานแบบย่าเยอะแยะ
ไม่ก็ทั้งถ้วยทั้งจานนั่นแหละแกเจ้าจะทำ
ถ้วยนะมันไม่มีแล้วจะได้ซื้อเพิ่มอีกอยู่
ถ้วยไม่มีจะมีจาน
เจ้า
ถ้วยแบบนี้น่ะมันไม่มี
เจ้าจะทำอะไรล่ะพรุ่งนี้ล่ะเจ้าจะต้ม
พี่ตะวันบอกว่า
ต้มปลาแกงปลาทำอะไร
ต้มยำ ต้มยำไก่ต้มยำปลางานสนุก
อืมต้มยำไก่ต้มยำปลา
เออ แต่ถ้วยแบบนี้น่ะต้องได้ซื้อมาอีก
ต้มยำไก่ต้มยำปลา
ถ้วยแบบนี้เยอะแยะ
ไหนมันมาหายแล้วมันไม่พอ
ผัดผัก
เก็บไว้ข้างในยังไม่ได้เอาออกมาย่า
พวก พวกรุ่นนี้อย่าพวกรุ่นนี้อย่าเอาออกมา เอาออกมาเมื่อแต่งผ้าขาวผักมันสิเสีย
อืม
แต่งข้าวพระนั่นแหละมันละไม่พอนะมันละหมดนะ
ย่าคนเอาออกแต่ย่าไม่เก็บ
มันไม่พอ
ใช้เงินเถอะ
เข้าเฟรมน้ำหมู่ก่อน กินละแม่เขาน่ะ
อืม
เห็นว่าก็กินบ่เบิดปานนี้เด้อ กินเบิดนี่ก็เถอะโท
เอาทั้งสองอย่างปุ๊ซื้อซื้อจานนั้นมาด้วยเผื่อเขาแบบว่าตักเอาไปกินตรงนู้นก็มีเนาะ
บอกเขา อืมไม่ต้องบ่ต้องซื้อ
อืม ถ้าคนนั่งกินตรงนี้ก็มีจานตรงนี้
อืมกินแล้วก็นั่งบ้าง นะ
มันมันก็ได้ประหยัดคนล่างอีก
อืมมาคุยกันแล้วก็ถามเบิ่งงบประมาณ
ได้
สิเฮ็ดหยังก็ซื้อเลยบักพริกมะเขือเทศบักนาวอย่าขาด
อืม
ถ้าตำบักหุ่ง
อืมซื้อมาเป็นกิโลเลย
อย่าขาด ซื้อมาเป็นกิโลเลยบักพริกมะเขือเทศ
มะกอก็ต้องซื้อมามะกอไม่มี
อืมบักหุ่งก็ซื้อมามื้ออื่นก็ยำบักหุ่งยำหยังก็เตรียมไว้เราบ่ตำก็ให้เขาตำเอาก็ได้
อืม ซื้อมาเป็นถุงเลยมะละกอ
สับสับได้
แต่ว่า กับข้าวเราก็มีต้มปลา
มาแล้วค่ะมาแล้วค่
ต้มไก่
อืม
ะ
ลาบ
แล้วก็จะทำลาบบ่
ลาบ อืมที่จะต้องทำลาบ ลาบแบบว่ายังค่อยเคยทำให้เขากิน
นี่นะคะมีนึ่งผัก
ลาบลู่นะบ่
มีตำแตง
อย่างนั้นค่อย
ทำเลย
อย่าง
มีผัด
ถ้า
นั้นแล้วค่อยทำได้
ปูนะคะ
ถ้าไม่ถ้าไม่อยากทำก็
มีแจ่วนะคะ มา
ถ้าเป็นลาบ
ผัด
มามามา
อีสานค่อยทำไม่ได้
ตุ้มโฮม
ผัดผักผัดอะไรก็ได้หุงข้าวนำนึ่งข้าวเหนียวนำ
ด้วยกันนะคะ ผัดผักมันทำได้ ผัดผักมันหุงข้าวข้าวเหนียวมันกินได้นี่
เพราะว่ามื้ออื่นเนี่ยพาไปดู
แต่มาหุง
ที่วัดเนี่ย
อืมมื้ออื่นลุงอนุวัฒน์ต้องเข้ามา
ทำไมเขากินแต่น้ำ
เข้ามื้ออื่นป้าบ่อยู่
กินบางลูกกับปูหน่อยนะมันกรอบกินได้หมดเลยเด้อเสือ ยำเลย
ยำได้เบิดเลยบอป้าจ๋า
อือหือ
จริง
มาค่ะ เอฟ ซี
อือหือ
มันกรอบเด้
กินข้าวน้ำเดี่ยวเด้
มันกินไม่ได้เขาเลย
อตุ้มโฮมยามเช้า
กินได้หมดไหม
กับข้าว บ้านๆแสนอร่อยอร่อย
บ่ได้ทิ้งขามันคือปูใหญ่เด้ แถวดีๆว่ายำกรอบๆเลย
เห็นผักไหมเนาะ
อืมเป็นเป็นใจอะ
เขาเรียกว่าทำอะไรกินอะไร
งามเนาะผัก
งามก้านใหญ่ก็พอ
ตุ้ยเอาเลยเด้อพี่น้อง
อืม
ถ้ามีผักในบ้านมานะโอ้โห ต้มตับฉ่ายแบบเนี้ยหม้อนึงเลย
ดินมันงามเด้ดิน
เนาะ แล้วก็จะต้ม
ดินตกตะกอน
อืมใช่ มันไม่ใช่ดินลูกดังเหมือนแถวนี้ไง
ดีตาเนี่ย เนี่ย
อืม
ย่า
ดินเขา
ถ้าเขามีมาเยอะๆแล้วก็จะต้มจับฉ่าย
ดินภูเขาปลูกอะไรมันก็งาม
หม้อนึงเลย
อืม
ต้มจับฉ่าย
คือว่าเมาเบิดเหรอ มา
มันเป็นแบบไหนต้มจับฉ่าย
เกลือ
กินข้าว
เลย
เกลือต้มจับฉ่ายแล้วก็
ตังก่อน
ย่ากินแล้วสิติดใจ
ทำพะโล้หม้อนึงเลย เนาะ
แซ่บเนาะ มา
ข้อยเฮ็ดบ่เป็นถามว่ากินได้ไหมกินได้แต่มักไหมบ่มักมักอันนั้น
ผัดก่อนผัดแล้วก็ใส่หม้อ
เสือ
มักมักมักต้มเล้งมากกว่า
ลองกินเบิ้ง
อืม
แกงนางหลี
ใส่ไหม
อืมหุงแบบนี้หอมกว่านะเสือ
ไม่ค่อยทำเลย
มักต้มเล้งใส่หมูมากกว่า
แกงอะไรนะ
ต้มจับฉ่ายบ่ปานใด
แกงอะไรนะ
นางเหล็กนางเหล็ก
นางเหล็ก
แล้วค่อยจะทำเนี่ย
ใส่
สมุนไพรยาระบายได้อย่างดี
ใส่อะไรอีก
ใส่หมูสามชั้น
แซ่บอยู่แล้วบ่ได้เฮ็ดอ่ะ
บ้านป้าอยู่พินบ่แม่นเต็มตึงบ่ย่า
ไม่เผ็ด เต็มตึ้ง
ยอดงามเด้อเนาะ
แม่ โอ้สองต้นนี้ก็ ว่ามันหน่อยบัดมาแกงแล้วมันไม่ได้หน่อยเนาะ ไม่สองหัวเลยนะ
อืมเฮาตัดลงแล้วปรุงขึ้นมาเนาะ
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวเอ็นเอ้ย
มาเด้อนี่หนึ่งพักนี่เจ๊เจ๊เจ๊
เออนี่ ร้ายแล้วแบบ
โอ้ยพักผ่อน
อืม
โอ้ยพักผ่อน
ภาษาข้าวข้าวของภาษาพระนั้นถึงยัง
หืม
ถึงยังระยองอ่ะ
อันเพิ่นเพิ่น
ถึงแล้วมั้ง อืมถึงก็
เพิ่นเอาข้าวอย่างมาให้
สายๆหรือเปล่า
พระเจ้า
พระเจ้า
ให้หรือ
มันว่ามาแล้วมันกินน้ำมันวะ
เอาเอาขึ้นไม่ได้หอมมากินข้าว
ใครเขาเยอะมาไหม เขาจะมาหาข่อย
ไปอิ่มมา
มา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 
เอา มา มามา
อันนี้เอาอันนี้ไปส่งให้ป้าอ้วน
ว่าไปซื้อกับข้าวให้ป้าอ้วนบอก
ผ้าผ้า
มา
ผ้าไม่ใช่ข้าวหนูก็เลยไปเซเว่น หนูว่าจะทำกับข้าวไม่ทันแล้ว
ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
มา